วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวความลี้ลับในการสิ้นพระชนม์ของกษัตริย์ไทยพระองค์หนึ่ง ที่ถึงแม้ทุกคนจะรู้จักพระองค์กันดีนะครับ แต่ก็มีน้อยคนมากฮะที่จะรู้ว่าการสิ้นพระชนม์ของพระองค์เนี่ยมันเป็นเช่นไร นั่นก็คือองค์นเรศมหาราชหรือพระองค์ดำนั่นเองนะครับ ที่เมื่อพูดถึงพระองค์ทีไรเนี่ยคนไทยทั้งหลายแหล่นะครับก็มักจะมีภาพของกษัตริย์นักรบที่ได้กอบกู้คนไทยจากการมาบุกรุกเมืองของพม่าใช่ไหมที่ก็วางแผนรบเก่งทั้งบุญเก่งทั้งบูจนศัตรูเนี่ยงงง่อยกันไปเลยตามที่ได้เรียนกันมาในห้องเรียนนะครับ แล้วก็จะต่อด้วยเรื่องราวที่ว่าหลังจากที่พระองค์นเรศได้ทรงเสด็จสวรรคตไปแล้ว พระองค์สรรเพชรที่3หรือว่าพระองค์ขาวก็ได้ขึ้นมาปกครองอาณาจักรอยุธยาต่อไป โดยที่ไม่ได้ลงรายละเอียดไปเลยนะครับว่าสมเด็จพระนเรศมหาราชนี้เนี่ยท่านได้สิ้นพระชนม์ไปเพราะอะไร ซึ่งพอลองไปสืบหาคำบอกเล่าต่างๆนะครับ มันก็จะมีหลากหลายมากเลย ตั้งแต่ป่วยตายโดนแมลงต่อยตาย ยันกระทั่งพระองค์ดำนะครับได้ไปลบหลู่เจ้าป่าจนเจ้าป่าเขาต้องบันดลบันดาลให้ตายไปเลย เอาเป็นว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไง เราก็มาฟังกันกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary กันเลยดีกว่าครับ ซึ่งก่อนจะไปฟังกันนะครับแอดก็ต้องขอบอกก่อนว่าตัวแอดเองนะไม่ใช่นักประวัติศาสตร์หรือว่านักวิชาการอะไรนะ เป็นเพียงแค่คนที่หาข้อมูลมาเล่าเรื่องหนุกๆให้ฟังกันคลายเหงากล่อมหลับอะไรก็พอ ดังนั้นนะครับถ้าหากใครจะไปสืบสวนหาเรื่องนี้อะไรจริง ๆ กันต่อ แนะนำให้ค้นคว้าหารายละเอียดให้ได้เยอะกว่านี้นะครับ ย้ำตัวใหญ่ๆเลยว่าเล่าเพื่อฟังแค่บันเทิงหนุกๆเท่านั้นไม่ใช่ให้เป็นเล่าเชิงวิชาการ โดยประวัติคร่าวๆของพระองค์นเรศที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันมานะครับก็คือ พระองค์เนี่ยท่านเคยใช้ชีวิตในวัยเด็กอยู่ในพิษณุโลกมาก่อน ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกครับ หลังจากนั้นองค์นเรศเนี่ยก็ได้โดนนำไปเป็นเชลยศึกที่พม่า ซึ่งในระหว่างที่ท่านได้เป็นเชลยศึกนั่นเองนะครับ พระองค์ก็ได้ทำการ up level skill ทำการต่อสู้สงครามตามแบบฉบับการรบของพม่าเลย โดยที่พม่านะครับไม่รู้ว่าไอ้ skill เหล่านี้เนี่ยมันจะเป็น skill ที่กลับมาบวกกรุงหงสาเอง แล้วก็ทำให้กรุงอยุธยานะครับได้กลับมากอบกู้เอกราชได้อีกรอบครับ เอาเป็นว่าเมื่อพระองค์ดำได้ทรงกอบกู้เอกราชของอยุธยามาปุ๊บนะครับ องค์นเรศก็ไม่หยุดแค่นั้นครับ พระองค์นะครับก็ได้เข้าไปบวกกับเพื่อนบ้านรอบๆเลย เพราะในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็มักจะมีประเทศราชอยู่เยอะแยะใช่ไหมครับที่ขึ้นมาเป็นกบฏ ประมาณว่าอยุธยาที่เพิ่งกรุงแตกไปมีกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นมามันจะเจ๋งแค่ไหนแล้วว่าก็เลยแข็งข้อกันขึ้นมาครับที่พอแข็งนั่นแหละครับก็โดนองค์นเรศเดี๋ยววิ่งไปบวกตุ๊บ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 กัน หรือบางทีนะครับพระองค์ดำก็ไปตีอาณาจักรอื่น เพื่อจะทำการขยายอาณาจักรอยุธยาเนี่ยให้กว้างใหญ่ไพศาลกันไปครับ ที่เอาเป็นว่ารวมๆและตลอดชีวิตของพระองค์นะครับ พระองค์ก็ได้ทำการรบตั้งแต่เหนือใต้ออกตกเลย คือทางฝั่งตะวันตกนะครับก็ตีเข้าไปยังมหาสมุทรอินเดีย ทางฝั่งตะวันออกก็ตีเข้าไปยังแปซิฟิก ตอนใต้ก็ยังแหลมมาลายูส่วนตอนบนนะครับก็จะตีไปตามแม่น้ำโขงนี่แหละ เรียกได้ว่าตลอดพระชนมชีพขององค์นเรศนะครับ พระองค์เนี่ยทรงเป็นเดอะบวกโดยแท้ครับ แบบว่าสมัยที่พระองค์ทรงครองราชย์อยู่เนี่ยแทบจะไม่ได้เข้ามาพักผ่อนอะไรในเมืองหลวงอยุธยาเลยครับ จะกลับมาก็แค่แบบมาค้างแรมค้างค้างคืนคืนอยู่ข้างๆเมืองหลวงเท่านั้นเอง เพราะมันเหมือนเคยมีเรื่องเล่าด้วยจากพระสงฆ์อะไรสมัยก่อนนะที่บอกว่าองค์นเรศนี่เนี่ยท่านได้เคยปฏิญาณเอาไว้ว่า ตัวข้าเองนั้นจะไม่เข้าไปพำนักในเมืองหลวงอย่างสบายใจเฉิบ ถ้าหากว่าข้าไม่ได้ไปตีตองอูให้แตกเสียก่อน เป็นปณิธานอันสูงสุดของชีวิตท่านนะครับ ดังนั้นเองตลอดชีวิตขององค์นเรศนะครับ ท่านก็เลยพยายามจะหาทางบุกตองอูให้ได้ตลอดเวลา แต่ถ้าว่าตองอูนี่ก็เลเวลสูงเกิน ตีเท่าไหร่ก็ตีไม่แตกเลยนะครับ พระองค์นเรศเนี่ยก็เลยต้องวางแผนแล้ววางแผนเล่าพร้อมกับทำศึกเล็ก ๆ น้อยๆกับหัวเมืองที่มันแข็งข้อไปด้วยนี่แหละครับ จนกระทั่งมาถึงช่วงประมาณเดือนเมษาของคริสตศักราชที่ 1605 นะครับ หรือบางที่ก็บอกว่า 1592 นู่นเลย คือเวลามันจะไม่แน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าไม่จำเป็นต้องจำมัน จำแค่ว่าในช่วงเวลานี้นะครับ องค์นเรศก็แบบข้าพร้อมละ วันนี้เนี่ยพวกเราจะไปบวกตองอูกัน พระองค์ก็ทรงรวบรวมเดอะแก๊งครับที่ก็เป็นทหารใจกล้าทั้งหลายแหละรวมถึงพระองค์ขาวหรือว่าน้องชายของพระองค์ด้วยนั่นเอง เพื่อจะยกกำลังไปบวกทางเมืองตองอูนะครับที่ถ้าเราดูตรงแผนที่นี้เนี่ยตองอูนะครับก็จะอยู่ตรงพม่าส่วนล่างๆ หรือว่าประมาณข้างๆแม่ฮ่องสอนของไทยเรานะครับ เอาเป็นว่าพระองค์ก็ได้เดินทางไป แต่ก็เหมือนกับว่าชะตาฟ้าจะไม่เป็นใจนะครับ คือขณะที่พระองค์กำลังเดินทางไปที่นั่นเอง มันก็ได้มีสายข่าวมาแจ้งกับองค์นเรศครับว่า พระองค์ไอ้พวกอังวะเนี่ยมันได้ยกทัพมาตีทางเมืองประเทศสลาดด้านเหนือของประเทศเราแล้วนะ เราจะเอายังไงกันล่ะ องค์นเรศก็เลยแบบโอ้จะไปบวกทั้งทีก็มีเรื่องมาขัดเราอีกแล้ว ถ้าก็เอาไว้ต้องไปตีไอ้พวกที่มาบวกเราก่อนไปตีพวกประเทศสลาดก่อนเพราะเดี๋ยวประเทศสลาดนั้นมันโดนตัดกำลังไปแล้วเราจะเสียหายใช่ไหมดังนั้นนะครับองค์นเรศเนี่ยก็เลยเอาตองอูไปแปะไว้ใน watch list ก่อนครับคือเดี๋ยวแปะไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาเล่นงานทีหลังนั่นแหละ แล้วก็มุ่งหน้าไปบวกกับพวกอังวะที่เข้ามาโจมตีเมืองจากด้านเหนือนะครับ ซึ่งเป้าหมายของตอนนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงประมาณกลางๆของประเทศพม่าปัจจุบันนะครับ ถ้าใครอยากนึกแผนที่นะ หรือว่าเหนือเหนือของเชียงใหม่เรานั่นเองนะครับ ซึ่งทางเดินไปในตอนนี้เนี่ยมันก็ต้องผ่านเมืองเชียงใหม่นี่เอง องค์นเรศนะครับก็เลยได้ขอแวะเข้าเมืองเชียงใหม่ก่อนด้วยครับ เพื่อจะเติมกำลังเติมพรรคพวกอะไรกันจากเจ้าเมืองเชียงใหม่ ที่พอไปถึงนะครับ พระองค์ก็ขอให้เจ้าเมืองเชียงใหม่มาร่วมไปโจมตีด้วยครับ ซึ่งเจ้าเมืองเชียงใหม่ก็ยินดี จัดแจงให้ลูกๆทั้ง3ของพระเจ้าเชียงใหม่นะครับไปบวกด้วยเลย ซึ่งคาดว่ามันน่าจะเป็นการสู้รบที่ยิ่งใหญ่มากนะเขาถึงต้องมาหาพรรคพวกเพิ่มอะไรกันแบบเนี้ยโดยแผนการจะมีอยู่ว่าองค์นเรศนะครับท่านจะแยกทางไปกับพระองค์ขาวผู้เป็นน้องชาย คือเดินทัพไปคนละทิศนะครับแล้วก็ค่อยไปบรรจบกันในเมืองด้านบนนั่นเอง ซึ่งชื่อเมืองนี้แอดขอจะไม่พูดก็แล้วกันนะเพราะว่าแต่ละบันทึกนี่เขาก็พูดกันต่างกันจำไว้แค่เป็นเมืองที่อยู่ด้านเหนือๆก็พอครับ พระองค์ขาวนะครับก็ได้แยกกับองค์นเรศไปครับและในช่วงนี้เองเนี่ยแหละก็เป็นช่วงที่บอกว่าองค์นเรศนะครับท่านทรงเกิดอาการป่วยด้วยสาเหตุที่แตกต่างกันไปครับเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยพระองค์ก็อายุน่าจะประมาณ50กว่าๆแล้วนะโรคภัยอะไรต่างๆมันก็ต้องมีบ้างโดยโรคที่พระองค์ป่วยนะครับหลายๆที่นี้เนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าเป็นโรคอะไรนะบอกแค่ว่าประชวรแล้วก็ตายไปแต่บางที่นะครับก็บอกว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นไข้ทรพิษหรือว่าฝีดาษครับซึ่งมันจะเป็นเชื้อโรคที่เกิดมาจากไวรัสชนิดหนึ่งที่ฮิตมากเลยในยุคโบราณนะแล้วก็ยังหาวิธีการรักษาไม่ได้ด้วยในยุคนั้นคือว่ากันว่าคนที่เป็นแล้วเนี่ยจะมีโอกาสตายได้ถึง 30% เลยแต่ถ้าหายได้ก็จะมีภูมิป้องกันได้นะครับซึ่งอาการของโรคนี้เนี่ยผู้ป่วยส่วนใหญ่นะครับก็มักจะมีไข้ขึ้นสูงปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวจนกระทั่งแบบปวดทรมานเลยนะครับแล้วก็จะมีเอกลักษณ์ก็คือมันจะเป็นตุ่มน้ำพองๆขึ้นแบบตามตัวเยอะเลยที่ถ้าใครเป็นโรคกลัวจุดๆนะครับก็ไม่แนะนำให้ไปเสิร์ชหารูปนะเห็นแล้วคือแทบอ้วก แต่บางข้อมูลนะครับก็จะกล่าวว่าพระองค์นเรศนี้เนี่ยทรงเป็นแค่ฝีธรรมดาครับที่มันจะเป็นเหมือนตุ่มสิวแต่ว่าเป็นตุ่มที่ใหญ่กว่าปกตินะครับถ้าว่าไอ้ตุ่มฝีตุ่มนั้นเนี่ยมันดันเกิดอักเสบแล้วก็ไปติดเชื้ออะไรกันไปจนกลายเป็นเชื้อบาดทะยักนะครับซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งเชื้อโรคที่เกิดขึ้นมาจากแบคทีเรียแล้วก็ร้ายแรงมากนะครับที่ถ้าใครเป็นโรคนี้แล้วนะครับผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีอาการปวดศีรษะกลืนข้าวกลืนน้ำลำบากความดันโลหิตสูงหัวใจเต้นเร็ว แต่ที่โหดสลัดของโรคนี้เลยก็คืออาการการเกร็งและหดตัวของกล้ามเนื้อแบบควบคุมไม่ได้นะครับที่บางทีก็จะมาแบบกระตุกสองกระตุกแบบไม่ได้คาดฝันนะโดยเริ่มจากการเกร็งบริเวณกรามของเราก่อนนะครับแล้วก็จะลามไปยังส่วนต่างๆของร่างกายที่ถ้าหากมันร้ายแรงมากนะไอการเกร็งนี้เนี่ยมันก็จะสามารถหักกระดูกของคนไข้ได้เลยทีเดียวนะ ซึ่งเกร็ดความรู้นิดๆนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดนะว่าบาดทะยักเนี่ยมันเกิดมาจากการโดนเหล็กที่มีสนิมแล้วก็เลยกลัวว่าพวกสนิมนี่เนี่ยมันจะมีอันตรายอะไรกับเราแต่ไม่ใช่นะครับกุญแจหลักๆของไอ้โรคบาดทะยักนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากเหล็กเก่าหรือการผุพังครับแต่ไอ้พวกเหล็กพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นเพียงแค่ปัจจัยให้แบบพวกแบคทีเรียมันได้ไปเติบโตขึ้นมานั่นเองคือเราลองนึกภาพพอเหล็กมันเก่าๆแล้วผุๆใช่ไหมมันก็จะมีร่องมีรูอะไรให้แบคทีเรียนะครับมันได้เข้าไปเติบโต นั่นแหละฮะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมคนโดนตะปูสนิมตำอะไรแบบนี้แล้วมันต้องเป็นบาดทะยักกันซึ่งก็มีการสันนิษฐานว่าไอ้โรคบาดทะยักเนี่ยแหละครับก็เป็นอีกหนึ่งเชื้อโรคที่ได้ทำการสังหารองค์นเรศไปแต่ถ้าว่ามันก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งที่ดูค่อนข้างเวอร์วังมากเลยนะครับก็คือองค์ดำเนี่ยไม่ได้ป่วยตายครับแต่ว่าโดนอำนาจศักดิ์สิทธิ์ครับซึ่งแบบถึงแม้มันจะดูเป็นตำนานที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่นะแต่แอดก็ขอเอามาเล่าให้ฟังกันสนุกๆก็แล้วกันโดยเนื้อเรื่องในตอนนี้นะครับมันจะมีอยู่ในหลักฐานโบราณที่ชื่อว่าคำให้การของชาวกรุงเก่าขุนหลวงหาวัดครับโดยจะมีเนื้อหาประมาณว่าเมื่อองค์นเรศท่านได้ยกทัพออกจากเมืองเชียงใหม่จะไปตีอังวะแล้วนะครับพระองค์เนี่ยก็ได้ไปแวะพักทัพที่เมืองหางเมืองห่างหรือเมืองห้างแล้วแต่แต่ละที่เขาจะบันทึกกันไว้เลยนะครับ คือเสียงมันคงจะมีเพี้ยนๆกันไปบ้างนี่แหละที่เมื่อพระองค์ไปถึงที่นั่นนะครับก็ได้ใช้เวลาอยู่ที่นั่นเป็นเวลา7วันก่อนที่จะออกทางเดินทางไปต่อด้วยช้างของพระองค์ไปยังจุดที่เรียกว่าเขาเขียวดงตะเคียนใหญ่ครับซึ่งที่นี่เองเนี่ยมันจะมีศาลนางเทพารักษ์อาศัยอยู่ต้นตะเคียนที่ก็ล่ำลือว่าศาลนี้นะครับมันขลังมากครับจะมีแสงยานุภาพมากใครขออะไรก็ได้สิ่งเหล่านั้นหมดเลยดังนั้นเองนะครับเสนาธิบดีที่มาที่นี่เนี่ยก็เลยบอกให้องค์นเรศนะครับลงมาจากหลังช้างก่อนแล้วก็ไปทำความเคารพกับเทพายดาอะไรในศาลนี้นะครับถ้าว่าองค์นเรศนะครับกลับถามว่าศาลตะเคียนนี่มันดีตรงไหนเลยเสนาบดีนะครับก็เลยบอกว่าอ๋อก็เจ้าแม่ที่ศาลนี่นะเขามีพลังสามารถเสกสรรบันดาลพรได้ตามอารมณ์ของนางเลยที่พอได้ยินปุ๊บนะครับองค์นเรศก็แบบฮะผู้หญิงเหรอไม่เอาอะไม่เอาอะทำไมข้าจะต้องไปกราบไหว้ผู้หญิงด้วยถ้าเกิดว่านางจะมาเป็นเมียข้าอะไรก็ว่าไปอย่างซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้จะแปลไงให้สุภาพนะครับคือในบันทึกเนี่ยได้บอกว่าองค์นเรศทรงตรัสว่าอันเทพารักษ์นี้เป็นแต่นางเทพารักษาดอกถ้าจักให้เป็นเมียเราก็จักได้ก็ลองแปลดูแล้วกันแล้วพระองค์นะครับก็ได้ขับช้างเนี่ยผ่านศาลนางตะเคียนนี้ไปแบบไม่ใยดีเลยครับแต่แล้วพอผ่านไปได้ไม่นานนะครับมันก็มีอภินิหารเกิดขึ้นฮะคือว่ากันว่ามันจะมีแมลงตัวใหญ่เลยบินวูบมายังหน้าผากองค์นเรศนะครับแล้วก็มาต่อยปาก ทำให้พระองค์เนี่ยถึงกับทรงล้มตุ๊บลงบนคอช้างเลยครับที่เมื่อล้มตุ๊บเสร็จเนี่ยเราเสนาแล้วคนที่ติดตามมานะครับก็ตกใจมากว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นก็เลยไปตรวจดูว่าพระองค์เป็นอะไรหรือเปล่าแล้วก็พบว่าองค์นเรศนะครับได้ทรงสิ้นใจไปเสียแล้วโดยเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับเขาได้เล่าเสริมอีกว่ามันเกิดจากการที่พระนเรศนะครับได้ไปดูถูกเจ้าแม่ตะเคียนเข้าครับคือไม่อยากจะลงจากช้างเพื่อไหว้เจ้าแม่ใช่ไหมเจ้าแม่นะครับก็เลยได้ดลบันดาลเสกให้องค์นเรศเนี่ยตายบนหลังช้างเลยไม่ต้องลงมาโดยการให้มีแมลงพิษตัวหนึ่งนะครับบินไปต่อยที่หน้าผากพระองค์ซึ่งถ้าฟังมาถึงตอนนี้แล้วเพื่อนๆลองตั้งสติคิดดูนะครับก็จะเห็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเจ้าแม่ตะเคียนที่บอกว่าเสกแมงภู่ให้บินมาต่อยอะไรเนี่ยเขาไปเห็นมาตั้งแต่ตอนไหนเลย นั่นแหละครับก็เลยทำให้ไอ้หลักฐานนี้นะครับหลายๆคนก็เถียงว่ามันดูไม่ค่อยจะน่าเชื่อถือครับซึ่งจริงๆแล้วไอ้ความเวอร์วังเนี่ยนะครับมันก็ได้ซ่อนอยู่ตั้งแต่ในชื่อของเอกสารนี่แหละครับก็คือคำให้การของชาวกรุงเก่าครับ ที่ก็จะเป็นการเก็บเรื่องราวคำสัมภาษณ์จากชาวบ้านต่างๆของอยุธยานะครับที่เขาได้ถูกต้อนไปเป็นเชลยศึกอยู่ที่พม่านะซึ่งพอพูดถึงคำว่าชาวบ้านนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันนะครับว่าพวกเขาเนี่ยชอบใส่เรื่องราวเหนือธรรมชาติเข้าไปปานใดนั่นแหละครับชาวบ้านก็เลยได้บวกเรื่องต่อๆกันมาคือเอาจริงๆไอ้ตอนแรกเขาอาจจะได้ยินมาแค่องค์นเรศเนี่ยเป็นฝีที่หน้าผากแล้วก็ตายแต่ไม่รู้ว่าฝีนั้นมันเกิดขึ้นอะไรไงเป็นตุ่มๆแดงๆใช่ไหมดังนั้นก็แบบโอ้ตุ่มแดงเลยคงจะเป็นแมลงมีพิษต่อยแน่เลยก็เลยแต่งเรื่องต่อไปว่ามีแมลงมีพิษต่อแต่ถ้าแมลงแบบนี้มันจะบินมาจากไหนแล้วมันจะมาต่อยกษัตริย์ได้ยังกษัตริย์เป็นคนที่มีพระบารมีสูงส่งใช่ไหมดังนั้นนะครับเขาก็เลยต้องแต่งเรื่องให้คนที่มีบารมีอะไรมากกว่ากษัตริย์เนี่ยมาทำการอีกทีนึงก็เลยใส่ความวิเศษอภินิหารอะไรเป็นพระแม่นางตะเคียนลงไปครับ ยังไม่พอครับเนื่องจากว่าไอ้บันทึกนี้เนี่ยมันเป็นคำให้การของเชลยศึกตอนที่เขาอยู่ในพม่าด้วยใช่ไหมดังนั้นนะครับไอ้คนที่บันทึกเนี่ยเขาก็เขียนเป็นภาษาพม่าภาษามอญอะไรกันไปก็เป็นความผิดเพี้ยนของภาษาขึ้นไปอีกแล้วความผิดพลาดรอบสองก็ได้เกิดขึ้นครับเมื่อชาติเราเนี่ยอยากจะรู้ว่าประวัติศาสตร์ชาติพม่าเขาบันทึกอะไรเกี่ยวกับเราบ้างก็เลยไปเอาไอ้เรื่องที่เขาเขียนผิดมาแล้วเนี่ยมาแปลกลับเป็นไทยอีกทีมันก็เลยกลายเป็นแปลผิดแปลผิดบวกกันกลายเป็นมั่วไม่รู้เรื่องกันไปเลยแล้วนี่ยังไม่ได้รวมถึงเรื่องเล่าบางส่วนที่ถูกคัดลอกต่อๆกันมาจนกระทั่งตกหล่นแล้วก็แต่งเติมเสริมเข้าไปอีกในภายหลังนะครับนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้เรื่องพระนเรศโดนนางตะเคียนซัมมอนฝูงผู้มาต่อยด้วยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่าจะเชื่อถือสักเท่าไหร่ฮะ แต่เอาเป็นว่าหลังจากที่พระองค์ได้ป่วยเป็นนานาจากหลายเรื่องนะครับแล้วก็รู้ว่าตนเองกำลังจะตายเนี่ยองค์นเรศเนี่ยก็เลยสั่งให้สายในกองทัพนะครับไปเรียกพระองค์ขาวหรือว่าน้องชายพระองค์มาด่วนเพื่อที่ว่าพระองค์นะครับจะได้บอกสั่งเสียแล้วก็บอกว่าควรทำอย่างไรต่อไปหลังจากที่พระองค์ไม่อยู่แล้วนะครับซึ่งว่ากันว่าก็ต้องใช้เวลาถึง3วันเลยนะก่อนที่พระองค์ขาวนะครับจะเดินทางมาถึงจุดที่องค์นเรศกำลังนอนสมอยู่ ซึ่งคำสั่งเสียสุดท้ายขององค์นเรศเนี่ยก็จะบอกว่าพระองค์ขาวท่านจะต้องตีเมืองตองอูให้แตกให้ได้นะ ที่ถ้าตองอูแตกเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้นำศพของเราองค์นเรศมัดติดเอาไว้กับหัวช้างแล้วก็เดินแห่เข้าไปในเมืองตองอูนั้นด้วยเลยเพื่อที่จะเป็นการประกาศว่าข้าพเจ้าองค์นเรศมีชัยชนะบุกตองอูเรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่าเป็นการทะเยอทะยานของพระองค์มากนะครับซึ่งองค์ขาวผู้ที่เป็นพระองค์น้องเนี่ยพอได้ยินคำเสร็จก็โอเคโอเคตอบรับกลับไปนะครับแต่ทว่าพอองค์นเรศได้ตายไปเนี่ยองค์ขาวก็ไม่ได้กลับไปตีตองอูครับถอยทัพกลับไปนำศพของพระองค์นะครับกลับมาเผาที่เมืองอยุธยากันตามแบบวิธีการโบราณอะไรเป็นการจบเรื่องราววันสุดท้ายของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งสยามองค์นี้นะครับแต่ถึงแม้กระนั้นเองนะครับไอ้เรื่องการตายของพระองค์เนี่ยมันก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ทุกวันนี้นะว่าไอ้3เรื่องที่ได้เล่ามานั่นนะมันยังจะเป็นจริงอยู่หรือเปล่าเราก็คงต้องรอในอนาคตต่อไปแหละครับว่ามันจะมีเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์อะไรมาช่วยได้เพิ่มอีกหรือเปล่าแต่เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องราวความโหดขององค์นเรศในสมัยที่พระองค์ทรงปกครองอยุธยาไหมฮะที่ถ้าอยากได้ยินแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย